รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ไก่ครับ
สวัสดีครับพี่ธรครับ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับต้อนรับสู่รายการวัยรุ่น เก้าสิบ มาตามเวลาเดิมเป๊ะ
และแน่นอนใครดูเทปนี้และเทปที่ผ่านมารวมถึงเทปต่อไป
ๆครับ ครับ ครับ
คุณจะมีหัวใจเป็นวัยรุ่นครับผม
ครับผม
อ่าตอนนี้นะครับวัยรุ่น เก้าสิบ จะนำเสนอเรื่องในความทรงจำอีกหนึ่งเรื่องแต่มีหลากหลายมากเลย
ครับ ครับสนุกแน่
สนุกแน่ท่านผู้ชมพี่ไก่
ครับ
พวกเราที่ดูอยู่จำได้ไหมว่ายุค เก้าสิบ มีรายการอะไรที่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะหรืออาจจะมีก็ได้นะ แล้วยังอยู่ในความทรงจำอ่า
อุ้ย ไล่กัน
โหรายการเยอะไม่อย่าอย่าตอบรายการข่าวนะ
มหาศาล ไม่เอา
เพราะรายการข่าวมีหลากหลายเกินไปมันอาจจะเยอะไปนิดนึงเอารายการที่เกี่ยวกับรอบๆตัวเรานี่แหละ
ใช่ครับ Entertainment เลย Entertainment ล้วนๆเลย
อ่าได้หมดเลย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจัดเป็นประเภทเป็นหมวดไหม
เอาครับ
อ่าเพราะมันมันจะเยอะมากนะ
ครับผม
หมวดแรกเลยครับละลายพฤติกรรมกันก่อนด้วยรายการเกมโชว์โอ้โห
ครับ ครับ โหเกมรายการในความทรงจำผมเลย
อ่ะ
มาตามนัด
เต็มตัวครับ เริ่มครับ คาง คางคำหลังครับ ลูบคาง ลูบคางถูกต้องครับ
โอ้โหอันนี้อันนี้มันเป็นยุคที่เกมโชว์เนี่ยแจ้งเกิดกับทางทีวีเลยนะครับ
ใช่ครับ
เกิดมาก่อนชิงร้อยชิงล้านเกิดมาก่อนหลากหลายรายการแล้วก็ทำให้ช่องห้าเนี่ยเรตติ้งทะลุทะลวงมาก
อ่า ครับ ใครเป็นพิธีกรครับพี่ตอนนั้น
สองต่อครับ
ครับ
หนึ่งคือต่อต่อตุ๊ก
ครับ
ยานีจงวิสุทธิ์
ครับตอนที่สอง
อีกหนึ่งอีกหนึ่งก็คือ ต่อต้อยอาเศรษฐาศิระฉายานี
เมื่อก่อนนี้ผมรอ่ดูนะเพราะรายการเขามาถ้าเมื่อก่อนมันมีสองครั้งครั้งแรกมีตอนดึกครั้งที่สองเขาเปลี่ยนเวลามาเป็นเสาร์อาทิตย์
โอ้ อ่าใช่ใช่แล้วจริงๆเนี่ยสารภาพเลยว่า
ครับ
ผมมาติดตามผลงานของพี่ต้อยเศรษฐาเนี่ยจากการเป็นนักร้อง
ครับ
ไม่เคยนึกเลยว่าคุณอาต้อยเนี่ยจะแบบเป็นคนที่มีคารมคมคายมีแบบ
เออ
ลูกล่อลูกชนเป็นพิธีกรที่เก่งขนาดนี้และเสียงเพราะมาก
ใช่
ฉันมี สิบหน้า อย่างทศกัณฐ์
ใช่
อ่าแล้วแบบรู้ไหมครับว่าพี่ต้อยเนี่ยแจ้งแจ้งเกิดให้กับพี่ตุ๊กยานีด้วยนะเออเพราะพี่ตุ๊กนี่รู้สึก
ใช่
ก่อนหน้านั้นมีผลงานไหมพี่ไก่
เป็นออกอัลบั้ม
ออกอัลบั้มใช่ไหมอ่าแต่ก็อาจจะไม่ได้ดังมาก
ออกอัลบั้มหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง ครับครับ
มาแจ้งเกิดจากรายการนี้เลยโอ้โห
นี่แหละรายการนี้เลยคู่หูกันเลยแล้ว ถ้าเกิดหนูหนูว่าเกิดไม่ทันอยู่แล้วลูกขนาดลุงคนนี้ยังเด็กๆเลย
ยังหวั่นใจเลยว่าทีมงานจะหาภาพอินเสิร์ตได้ไหมเออเพราะยุคนั้นนี่แบบโอ้โหยุคเก่ามากเลยนะฮะ
เออ ใช่ใช่แบบมาเล่นกงเล่นเกมกันไปทีเดินเหมือนเราเล่นเกมเศรษฐีสมัยนั้นน่ะ
อ่า ใช่ใช่แล้วแต่สนุกมากนะแล้วก็มีรางวัลแจ็คพอตอะไรก็ว่าไป
ใช่สนุกสนุก ใช่ว่ากันไป
มีทุกวันนะครับผมจันทร์ถึงศุกร์มีทุกวันเลย
ครับ ไม่แน่ใจว่าค่ายไหน เจ เอส แอล มั้ง
ครับใครครับข่าวว่าจะใช่
เหมือนเป็นเจ เอส แอลนะครับ
ไม่เจ เอส แอล ก็โพลิพัทอะไรแนวๆนั้นอ่ะ
ครับ ตอนนั้นยังไม่มีโพลิพัทพี่ครับน่าจะเป็น
ยังไม่มีใช่ป่ะ
เจ เอส แอลผม
เฮ้ยทีวีทันเดอร์
ทีวีเดอร์ก็ยังไม่มีผมว่าถ้าไม่
ไม่มีเหรอ
เจ เอส แอล ก็มีเดียออมีเดีย
เอออ่ะเดี๋ยวเราไป
แต่ผมก็คลับคล้ายว่าเป็น เจ เอส แอล อ่ะ
อ่าไปลุ้นกันอ่ะยังไม่หมด
ครับ ครับ
พูดถึงช่องห้าก็ต้องมีอันนี้ครับช่องเจ็ด
ครับ
ช่องเจ็ดยุคนั้นยุคแรกๆเลยเรียกว่าเป็นช่องที่หลายคนเนี่ยสามารถดูได้ง่ายเพราะว่าเครือข่ายเชื่อมโยงไปทั่วประเทศ
อ่าใช่เขาชัดสุด
รายการนี้ก็ดังมากๆ
ครับ
เป็นรายการที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง
ครับ
เกี่ยวกับทองครับเพราะแจ็คพอตเนี่ยคือการได้ทองคำ
ได้ทองกลับบ้าน
แล้วไม่ทองเป็นบาทนะครับทองเป็นกิโล
อ่า ใช่
เวทีทองเออ
จำ เวทีทองนี่เขาเปลี่ยนหลายรูปแบบนะตั้งแต่รุ่นแรกสุดเวทีทองไล่มา
เออ อืม
แล้วก็มาเปลี่ยนมาเป็นพี่กิ๊กแรกสุดน่าจะเป็นพี่ปัญญาป่ะ
แรกสุดถ้าผมจำไม่ผิดเป็นพี่หน่องพลากร
อ่าพี่หน่องนะครับ
พลากรซึ่งตอนนี้ท่านเป็นเป็นผู้บริหารแล้วอ่า
อ่าผู้บริหารแล้วอ่า
แล้วก็แบบมีหลาย generation มาก
ปรับเปลี่ยนมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยเลย
ดูซิว่าใครจะได้เป็นผู้เริ่มถ่ายภาพก่อนนะครับ พร้อมแล้ว ลุยครับ
กติกาเช่นเคยครับ มีภาพ สี่ ภาพครับ ภาพละ ห้า คะแนน ใครได้ สิบ คะแนนก่อนเข้ารอบไปก่อนเลยครับ
และนั่นคือตำนานอีกหนึ่งรายการ
ใช่มีปีเปลี่ยนเจนไปเรื่อยอ่ะ
โอ้โหแต่มีรายการนี้ครับเป็นเกมโชว์ที่ยังมีชีวิตอยู่
ครับ เกมอะไรครับ
แล้วผมก็ยังดูแล้วไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่
ครับ
คิดว่าจะทำได้ไปเรื่อยๆฮะอย่าเราแก่เลยครับ
อือฮึ ครับ
ชิงร้อยชิงล้านโอ้โห
โหพี่ปัญญา
สุดยอด
ชัวร์ชัวร์
สุดยอดเลยครับผม
คือผมชอบรายการนี้ตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหนครับ
เขารวมความหลากหลายของทุกอย่างและเขาก็รวมโรงเรียนแต่โรงเรียนมานั่งตบมือเนี่ยมันสนุกมากเลยนะ
อ่า
เออแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนรูปแบบนะเปลี่ยนโรงเรียนไปเรื่อยแล้วก็ดึงเด็กไปเรื่อยแกล้งพี่มัมไปเรื่อยแกล้งนู่นแกล้งนี่
เออ ตั้งแต่แบบเอ่อพี่ปัญญายังแบบหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวนะเออตอนนี้เป็นหนุ่มใหญ่เลยนะเออแล้วนี่เป็นอีกรายการหนึ่งที่แจ้งเกิดให้กับดาวตลกคู่ฟ้าเมืองไทยนะ
หนุ่มฟออ่ะ หลายๆคนมากๆใช่ ครับ
ตอนนี้นี่เป็นเป็นเสี่ยหมดแล้วครับผม
ครับ
อ่าพี่หม่ำ
น่ะพี่มัมครับ
อ่าพี่หม่ำแล้วก็อะไรนะพี่เท่งพี่โหน่ง
พี่เท่งพี่โหนงก่อนหน้านั้น
แต่ ก่อนหน้านั้นนี่หนุ่มคลองเตยอ่ามีมีการเปลี่ยนแปลงมาแล้วก็เขาเรียกอะไรนะมีดนตรีเล่นอ่าแต่มันก็จะเป็น
ครับ ครับ
signature ของเขาเลยนะครับผมนั่นก็คือชิงร้อยชิงล้าน
ใช่ อ่า
ตอนนี้อยู่ช่อง Workpoint อ่า
เบิร์กพอยต์ซึ่งยังมีอยู่สนุกเหมือนเดิมสนุกเหมือนเดิม
สนุกเหมือนเดิมครับผม อันนั้นคือเรื่องของเกมโชว์อ่าต่อไปนะครับจะเป็นหมวดเกี่ยวกับเรื่องของการไปค้นหาความจริง
ครับ อ่า
อ่าไปดูอะไรแปลกๆพูดถึงอย่างนี้แล้ว
อ่า ครับ
มีทั้งคำว่าดูมีทั้งการไปท้าไปตามมันต้องเป็นรายการกลุ่มนี้แหละ
ครับ อ่า
รายการแรกเลยครับช่องเก้าตามไปดู
ครับ ของแกมมี่
แกมมี่ใช่ไหม
ใช่แกมี่
โอ้โหเป็นยุคแรกๆของแกมมี่เรียกว่ายุคนั้นเป็นยุคที่พี่เบิร์ดเพิ่งดังอ่ะเออแล้วก็
ใช่ครับ อ่า พิธีกรนี่หมอทรงมั้ง
หมอสงหมอสงเออแล้วเป็นรายการที่แบบระดับตำนานรายการหนึ่งของช่องเก้าของเมืองไทยเลยเพราะว่าจะมีเขาเรียกอะไร
อืมหมอทรงหมอทรง ครับ
มีอะไรแปลกๆอ่ะ
คือไปค้นหาสิ่งแปลกหน้านู่นนี่นั่นหายากมารวมกันอยู่เนี่ยให้ดู
เออ ใช่แล้วเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัวอะไรเงี้ยผมว่าเป็นน่าจะเป็นรายการแรกๆของประเทศไทยนะที่ขึ้น
ใช่ ครับ
ขึ้นแคปชั่นคำข้างล่างว่า
อ่า
โปรดเป็นความสามารถเฉพาะบุคคลอะไรอย่างเงี้ยเออ
เฉพาะตัวอะไรก็ว่าไปอะไรที่มันทำแปลกๆพิสดารน่ะตามไปดูซึ่งมีตามไปดูเขามีคู่แข่งของเขานะ
ช่องเจ็ดเลย
ท้าพิสูจน์
ท้าพิสูจน์นะ
เหมือนกันเลยท้าพิสูจน์ก็พี่โอถาปกรณ์
อ่าเร็วๆนี้เร็วๆนี้เพิ่งเพิ่งปิดรายการไป
เป็น เพิ่งปิดรายการไปอยู่กับช่องเจ็ดมาหูยาวนานยี่สิบกว่าปีถ้าจำไม่ผิดยี่สิบสี่
อ่า ยาวนานมาก
ยี่สิบห้าปีอ่ะ
ก็ถือว่าเป็นตำนานที่ต่อเนื่องนะตอนนั้นเนี่ยแข่งกันตามไปดูพอตามไปดูหยุดไปท้าพิสูจน์ยังมีมาอย่างต่อเนื่องเลยเพิ่งปิดตัวไป
ใช่ ครับ ใช่ ครับ
พูดถึงท้าพิสูจน์ตามไปดูก็ต้องมีอันนี้ฮะ
ครับ
นั่นก็คือรายการไม่ลองไม่รู้ครับ
พี่เด่น
พี่เด่นดอกประดูอ่าอันนี้ก็จะออกเป็นแนวแบบว่านอกจากความสนุกสนาน
ครับ อ่าเขามี test อันนี้เขาจะมีความ test มีการ
ทะเลนของพี่เด่นละอ่า
test นู่นนี่นั่น
ก็ก็จะมีแบบเอ้ยเป็นเรื่องของการแบบ อ่าจะเน้นเป็นเรื่องของการชิมการเที่ยวด้วยอ่า
อ่าธรรมดาตอนเป็นยุคใหม่ที่เริ่มแบบเริ่มมีการเริ่มชิมเริ่มอะไรมากขึ้น
ใช่ครับนั่นก็คือเป็นรายการที่แบบไปท้าไปลองไปพิสูจน์กันอ่าแบบของแปลกของใหม่อาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับดูให้เต็มอิ่มไปเลย
อืม ใช่ ครับ
พูดถึงตรงนี้แล้วมันต้องมีอีกหมวดรายการหนึ่งที่ยังคลาสสิกตลอดกาลพี่ไก่ท่านผู้ชมตอนนี้บางรายการ
แบบไหนครับครับ
ยังมีอยู่ด้วย นั่นก็คือรายการทอล์กโชว์ครับ
โอ้ทอล์กโชว์นี่สมัยก่อนเนี่ยถ้าถามผมนี่นะผมอยากไปมากเลยคือทวายไลท์โชว์
โอ้โห
มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดอยากจะถามแม่ที่เชิญมาวันนี้ประเด็นหลักจริงๆเลยอยากจะถามคุณแม่เลี้ยงลูกได้ยังไงครับเขาเก่งทั้งทุกๆทางและยังเรียนหนังสือด้วย แม่บอกเขายังไงครับ
เฮ้ย Twilight Show เนี่ยเป็นรายการคลาสสิกยุคเราปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะ
ทำไมผมอยากไปพี่รู้ไหม
เออ ยังไงยังไง
ผมอยากได้รูป คือ
<laughs> เออใช่
คือใครไปรายการเนี่ยมันต้องได้รูปกลับบ้าน
ไม่แล้วแล้วผมว่าคนเอ่อครีเอทีฟนะเป็นแบบเก่งอ่ะคือ
แกชื่อพี่บอย
เออคือคือแกแบบรายการอื่นให้ตังค์
อืมครับ
ให้นู่นให้นี่อันนี้ให้รูปเลย
อ่า อ่าให้รูป
ซึ่งผมว่าเอ๊ะทำไมต้องให้รูปวะอ๋อจริงๆรูปเนี่ยใหญ่ๆมีมูลค่านะและสวยนะแล้วก็เป็นรายการที่แบบว่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนรูปแบบหลากหลายมากแต่ก็ยังอยู่คู่
ครับครับ อ่า ครับ
ทีวีไทยมาถึงทุกวันนี้
บริษัทบอลนะครับของพี่ต่อยเขาก็ถ่ายที่กันตนา
อ่าของพี่ต่อย
ขอขอบคุณร้านสมาร์ทวินเทจร้านขายเครื่องเสียงนำเข้าจากต่างประเทศ คิดถึงเครื่องเสียงคุณภาพสูง เพื่อขับขานเพลงที่ท่านรัก ให้ไพเราะยิ่งขึ้น คิดถึงสมาร์ทวินเทจโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ ห้า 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 ด็อกโฮเทลลันลา รับฝากเลี้ยงน้องหมาที่คุณรัก โทร ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ สาม เก้า ห้า ห้า ห้า
พูดถึงรายการทอล์กโชว์ต้องรายการนี้อีกรายการหนึ่งตอนนี้ไม่มีละแต่เป็นรายการที่สมัยเราวัยรุ่นน่ะเราชอบมากเลยแล้วมันเกี่ยวเรื่องท้องเลยพี่ไก่โต้คารมมัธยมศึกษา
ครับ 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 โอ้รายการนี้เนี่ยนะ
โอ้โห
มันเป็นรายการที่สร้างบุคลากรหลายด้านมากทั้งดาราเอาถ้าไล่นะพี่นะ
อ่า
เอาเอารุ่นพี่ผมก่อนเลยที่โรงเรียนพี่ยุ้ยปิยฉัตรกรุณานนท์ผู้ประกาศข่าวช่องไทยพีบีเอส
อ่า อ่าผมก็มีรุ่นพี่ออกรายการนี้
อ่าครับ
พี่ลิงกับพี่ทุเรียนพี่ลิงสมเกียรติจันพามเสนาลิงพี่ทุเรียนนะ
อ่า อ่าเสนาลิง อ่า ครับ อ่า
ซึ่งสองคนนี้เป็นนักโต้วาทีของเทพศิรินทร์อ่า
อ่า
กราบเรียนและท่านคณะกรรมการและขอกราบการและคุณจตุพลสวัสดีท่านฝ่ายเสนอทุกคนและขอกราบหน้ามนเหล่าคนดูวันนี้ผมมาโต้คารมมัธยมศึกษา
อีกคนหนึ่งที่เป็นตำนานของนักพูดเลยครับ
ใครครับ
อยู่ช่องเราด้วย
ใคร
อยู่รายการนี้ด้วย
ใคร
อาจารย์เสรี
อ่าอาจารย์เสรี
<laughs> ซึ่งจริงๆเนี่ยโต้คารมมัธยมศึกษาเนี่ยก่อนเป็นโต้คารมมัธยมศึกษาเนี่ยเขาเป็นรู้สึกจะเป็นเวทีวาที
ใช่เวทีวาทีอ่าครับ
อ่าเวทีวาทีนั่นคือเป็นรุ่นใหญ่ๆนะ
ใช่
มีอาจารย์จตุพลอาจารย์พนม
อืม อืม
แล้วก็พิธีกรเนี่ยทั้งสองรายการเลยก็คือพี่กันนิกาธรรมเกศรโอ้โหนี่แบบสุดยอดมากนะครับนั่นก็คือสร้างแบบคนในวงการนักพูด
ใช่ อืม แล้วตอนนั้นเขาสร้าง connection แบบโอ้แต่ละโรงเรียนต้องส่งกันมาเข้าประกวดจริงๆนักการเมืองก็มีจากรายการนี้นะคุณณัฐวุฒิไหมผมจำไม่ผิด
อ่า ณัฐวุฒิใสเกลือ
อ่านั่นมาจากนี่เลยรุ่นเนี่ยรุ่นเดียวกันหมดเนี่ย
มาจากรายการนี้เลยเออแล้วก็เป็นเป็นคนที่แบบนอกจากมีคารมคมคายแล้วเนี่ยเป็นเป็นนักพูดที่เขาเรียกมีน้ำเสียง
อืม อ่า
คล้ายกับนักการเมืองเราคนหนึ่ง
ใช่
คุณคุณอาไตรรงค์สุวรรณคีรีครับอ่านะครับนั่นก็คือรายการทอล์กโชว์
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่า
ยังยังยังมีอีกไหมยังมีอีกไหม
มีสิตรงมีสิ
มีมีมี ผมนึกถึงรายการนี้พี่ไก่ท่านผู้ชมเป็นรายการที่ถ้าใครพูดถึงพี่ต่อยเนี่ย
ครับ
พี่ต่อยเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของเกมเอ่อเขาเรียกรายการวาไรตี้โชว์
วาไรตี้โชว์
แต่รายการนี้เป็นรายการในความทรงจำของเราทั้งคู่เลยครับ
ครับ
เพราะเป็นรายการที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต
ครับ
ฝันที่เป็นจริง
เราจะทำให้ฝันของเขาเป็นจริงขึ้นมาครับเราเตรียมของอะไรมาให้ด้วยนะครับทางข้างหลัง คิดว่าคงจะถูกใจครับนี่คือของที่เราเตรียมไว้ให้ครอบครัวครอบครัวนี้นะครับเป็นสิ่งที่ครอบครัวนี้ต้องการอย่างแรกก่อนเลยผมขออธิบายตรงนี้นิดนึงก่อนนะที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้ก็คือ รถสำหรับเข็นขายกระเพาะปลานะครับในนี้มีเครื่องไม้เครื่องมือ
ร้องไห้ทุกเทป
โอ้โหนี่เลยครับเข็นรถเข็นมาอย่างนี้เลยครับผมเข็นรถเข็นเลยครับ
ครับ
ต้องมีซีนแบบพี่ต่อยเดินเข็นรถเข็นเข้ามา
ร้องไห้ทุกเทป
อ่านะครับคุณไก่ครับ
ครับ
อ่ารถเข็นคันนี้กับเงินมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท
ขึ้นมาแค่นี้ปุ๊บผมร้องแล้ว
ลองลองแล้วนะครับโอเค
ร้องแล้ว ไม่ทันดูจบแล้วร้องแล้ว
คือแบบ อะไรจะดราม่าขนาดนั้นแต่จริงๆเนี่ยมันเป็นเป็นเรื่องจริงจากชีวิตนะ
ถูก อืม
ซึ่งรายการนี้ผมดูรายการทีวีมาก็เยอะนะผมว่ารายการนี้มีภาพจำที่แบบหนึ่งสปอนเซอร์ชัดเจนเลยบรีสบรีสบรีส
ชัดมากบีสเมื่อก่อนคือบีสเลย
อ่าสองก็คือมีภาพจำเรื่องการเข็นรถเข็นเนี่ยนะ
อ่า
สามยังเป็นที่พูดถึงว่าเฮ้ยเป็นรายการที่ให้ให้เขาเรียกให้แรงบันดาลใจคนอ่ะให้กำลังใจคนเออ
ใช่เพราะว่าคนที่สู้ชีวิต
ใช่ใช่
เพราะคนที่จะมารายการฝันที่เป็นจริงได้เนี่ยไม่ใช่แค่ ฐานะไม่ดีแล้วได้มาร่วมมันจะต้องมีการทำคุณงามความดีนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างจนทำให้ตัวเองเนี่ยมานั่งอยู่ตรงนี้
อืม พูดแล้วนี่ก็อยากให้มีรายการแบบนี้เยอะๆนะในหน้าจอทีวีของเรานะครับนั่นก็คือรายการที่เกี่ยวกับเรื่องของทอล์กโชว์
ครับ
มันยังมีอีกหนึ่งหมวดจริงๆยังมีอีกสองสามหมวดเลย
จริงๆทอล์กโชว์ยังไม่หมดพี่
มีไหม
มีสี่ทุ่มสแควร์พี่ลืมเขาหรือเปล่า
คุณปัญญานี่เท่าที่ผ่านมาพวกเราก็คุ้นหน้ากันในฐานะของเอ่ออะไรนะฮะพิธีกรซะเป็นส่วนใหญ่เริ่มงานพิธีกรมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เอาต้องไม่ได้ตังค์ก่อนนะ
ตอนเอาตอนยังไม่ได้ตังค์กันเลยไม่ได้ตังค์
ไม่ได้ตังค์นี่เริ่มตั้งแต่เป็นนักเรียนสถาปัตย์อยู่
สี่ทุ่มสแควร์เอ้ยรายการนี้ช่องเจ็ด
เมื่อก่อนเนี่ยฉากก็เป็นเหมือนของเราเนี่ยแล้ว background ตรงนี้ก็เป็นเลขสี่
ช่องเจ็ดช่องเจ็ด
ช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดพูดถึงสี่ทุ่มสแควร์ก็ต้องพูดถึงคนนี้เลยครับพิธีกรคู่บุญแล้วก็เป็นเจ้าของรายการด้วย
ครับ ครับ พี่วิทยวัฒน์
พี่วิทยวัฒน์เสี่ยวีทีอ่า
อ่าเสียเวที
วิทยวัฒน์สุนทรวิเนศอ่า
ซึ่งเขาก็เป็นรายการแรกๆของการทอล์กโชว์บวกวาไรตี้โชว์ด้วยนะ
ใช่
จนสุดท้ายก็พัฒนามาเป็นรายการ
ตีสิบ
ตีสิบ
ทางช่องสามเมื่อก่อนเนี่ยสี่ทุ่มสแควร์เนี่ยอยู่ช่องเจ็ด
ช่องสาม ครับ
แล้วพอมาเป็นช่องสามเนี่ยใช้ชื่อว่าตีสิบแล้วก็รายการทั้งสองรายการเนี่ยจะมีเขาเรียกมีภาพจำให้คนดูอย่างหนึ่งนะครับว่า
อืม ครับ
อะไรหรือใครที่ฮอตที่สุดในสัปดาห์นั้น จะต้องมาออกรายการนี้ที่แรก
อืม
เช่นเช่นเช่นผมยกตัวอย่างเลยนะในยุคนั้นเนี่ย เราได้นางงามจักรวาล
อืม
เป็นคนที่สองของประเทศไทยของ
ครับ
นั่นก็คือคุณปุ๋ยพรทิพย์นาคหิรัญกนกเชื่อไหมครับว่าสี่ทุ่มสแควร์ก็เอาคุณปุ๋ยมาออกได้ก่อนมาออกช่องเจ็ดรายการนี้ที่แรก
อืม อืม ผมเกลียดรายการนี้ตรงไหนรู้ไหมเขามาสี่ทุ่ม
ตรงไหน อ๋อต้องนอนดึก
พอไล่ขึ้นไปนอนตั้งแต่สามทุ่มครึ่งแล้วจะมาดูยังไงแล้วก็มาตั้งสี่ทุ่มมาตัวเองก็นั่งดูนะเราก็นอนอยู่ข้างบนแล้วบ้านไม้ก็ต้องส่องรอดู
เฮ้ยแต่ผมเป็น เอฟ ซี รายการนี้ตรงไหนรู้ไหม
อ่า
ไม่ใช่เรื่องที่เขาหาอะไรมาได้ที่แรกนะ
อืม
ผมชอบสองรายการนี้จะมีคอนเซปต์ช่วงปีใหม่ที่ดีมากซึ่งไม่ไม่ผมโอเคหลังๆไม่ได้ดูไม่รู้มีอยู่ไหม
อืม ครับ ครับ
คือเขาจะเอาคนดัง
ครับ
ที่เป็นแขกรายการแล้วมี connection ที่ดีกับทางรายการนะครับเอาของขวัญ
อืม ครับมาจับ
มาให้ช่วงปีใหม่แล้วก็จะเชิญ
ครับ
บ้านเด็กกำพร้าบ้านเด็กอ่อนหรือคนแก่เนี่ยมามามาดูรายการเพราะกลุ่มคนกลุ่มนี้อาจจะแบบ
อืม อือฮึ
ขาดโอกาสในการ เจอดารานักแสดงเข้ามาดูไม่พอครับมาลุ้นจับรางวัล
อืม ครับ ใช่
แล้วก็จะได้ของแล้วบางทีเนี่ยพี่เบิร์ตเอาของรางวัลมาให้กับมืออ่ะ
อ่าใช่เพราะตอนนั้นเนี่ยอย่างพอ ตีสิบทำเนี่ย
อืม
ทวายไลท์โชว์เขาก็ทำ
ทำไหม
ทำครับเพราะว่าตอนนั้นผมอยู่กันตนาแล้วก็ต้องทำกิจกรรมให้กับเขาเนี่ยโอ้โหเลี้ยงส่งอย่างนี้เหมือนกัน
ซึ่งจริงเป็นเรื่องดีนะผมว่ามันอย่ามองว่าเป็นเรื่องของการเลียนแบบหรืออะไรนะครับผมว่าเป็นเรื่องของการทำทำและสร้างสรรค์ให้กับสังคมนะเป็นเรื่องดีมากแล้วโอ้ชื่นชมมากเลย
ใช่ อือฮึ อีกอันหนึ่งที่พี่ลืมเขาไม่ได้นะเป็นรายการประวัติศาสตร์เลยนะ
รายการอะไรครับ
เจาะใจ
โอ้โหเจาะใจ
พี่ลืมไม่ได้เลยนะรายการเนี้ย
พูดถึงเจาะใจนี่ต้องพูดถึงคนนี้เลยครับหน้าเหมือน
คุณดำรงพุทธาน
หน้าเหมือนผมเลยไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ดำรงนะอีกคนหนึ่งพี่ดูไง
ใครครับ ใครอ่ะ พี่ดูด้วยไงกับพี่ดำรงก็ด้วย
เอ อ ซึ่งถ้าถึงตอนแรกเนี่ยเป็น
อืม
คุณอาดำรงอ่าแล้วก็ตอนหลังเนี่ยก็จะมาเป็นพี่ดู
ครับ ครับ
อ่าจะมีแบบ พิธีกรหญิงรับเชิญมาสลับบ้างเล็กน้อยอ่า
อืมอีกหนึ่งรายการขออนุญาตเลยที่ต้องพูดไม่พูดถึงเขาไม่ได้เลยเพราะว่ารายการนี้เขาสร้าง
เออ
creative producer กระจายไปทั่วประเทศเลย
ได้แก่
บ้านเลขที่ห้า
บาเลยอ๋อรายการนี้นี่เป็นรายการข่าวแนวใหม่นะ
สุดยอดเป็นรายการข่าวแนว
เออ
talk การพูดแล้วอยู่ยาวจนสุดท้ายมาก็ ทีมกระจัดกระจายไปแต่ว่าเขาสร้างเมล็ดทีมโปรดิวเซอร์ครีเอทีฟเต็มไปหมด
อืม อยู่ช่องห้าตามชื่อเลยบ้านเลขที่ห้าเป็นรายการตอนเช้าเช้าซึ่งผมเองอะตอนนั้นนะก็ทำงานใหม่ๆนะแล้วก็เห็นอยู่แล้วก็เฮ้ยรายการนี้เป็นรายการข่าวที่แปลกดีอะ
ช่องห้าครับ ครับ ครับ ถูก
คือไม่ไม่อยู่ในขนบของการมานั่งโต๊ะประกาศ
อืม อืม
อ่านข่าวแต่เป็นการแบบเหมือนมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเป็นเพื่อนเหมือนเป็นเพื่อนบ้านมาเล่าให้ฟัง
อ่า อืม
เอ่อรายการนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับคุณที่เป็นเจ้าของเนี่ยมีสองท่านก็คือสามีภรรยาครับ
ครับ
พี่ยุวดีบุญครอง
ครับ
กับคุณโคสิตอ่านั่นนั่นก็คือเป็นรายการที่แบบ
ครับ
ทำให้เกิดแรงบันดาลใจของการทำรายการข่าวรูปแบบใหม่ๆที่ดูดูใกล้ชิดคนดูมากขึ้นอ่านั่นนะครับเอาแหละและนั่นคือบางส่วนเท่านั้นเองพี่ไก่เวลาหมดแล้วโอ้โห
ใช่ใช่ ครับ ก็ผมบอกแล้วไล่ไปสิ
ทำไมมันหมดไว้อย่างเงี้ย
สัปดาห์หน้ามาต่อ
มาต่อนะครับรายการในความทรงจำ
ยังมีอีกหลายแบบมีอีกหลายรูปแบบรายการที่รอคุณผู้ชมอยู่ยังไงต้องติดตาม
อย่างที่บอกเลยว่ายุค เก้าสิบ ที่สร้างแต่รายการคลาสสิกอมตะทั้งนั้นเลย
ครับ
สัปดาห์หน้าห้ามพลาดสัปดาห์นี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผมสองคนลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
เขาบอกว่าคนมีอายุเนี่ยชอบดูซีรีส์จีนหรือซีรีส์เกาหลีที่เป็นแบบแนวแฟนตาซีใช่ไหม
ครับ
แต่เด็กเนี่ยเขาชอบดู